ปู่ท่านถอดพิมพ์ครูบาอาจารย์
ครับ
ท่านก็นะก็จะอัญเชิญบารมีของครูบาอาจารย์ท่านนั้นๆถ้าเป็นของวัดพระญาติปีสองห้าหนึ่งสี่พิมพ์หลวงพ่อกันราคาเล่นหาตลาด
ครับ นั้น
อยู่ประมาณหลักร้อยถึงหนึ่งพันต้นแต่ถ้ามา
แต่ถ้าเป็นวัดสแก
ก็ก็สามพัน
อ่าถอด
ตอนพิมพ์พิมพ์ตอนพิมพ์
ถอดพิมพ์มา สรุปว่าเป็น ถอดพิมพ์แพงกว่าต้นพิมพ์สวัสดีครับกลับพบกับช่องผู้ชายตัวกลมอารมณ์ดี นิว วัดสะแก Channel กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมก็ยังอยู่กับพี่โบบัลลังก์กับ พี่อ้นนะครับพี่สาครเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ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 
อ่าพี่อ้นสวัสดีครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่ง
นี่ครับ ครับผม
นะเมื่อกี้เราคุยถึง เรื่องพระใหญ่ไปแล้ว
พระใหญ่
พระใหญ่พระกุพระอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นะแต่ก่อนจะไปรับชมนะ
พิมพ์ ครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์
แชร์
กด
กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะเป็นกำลังใจให้ช่อง
กด Subscribe
นิว วัดสะแกด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
นะช่วงนี้ยอดไม่ค่อยขึ้นเลย
ยัง
<laughs> นะ
แต่ผมว่าขึ้นอยู่นะเพราะฝนตกบ่อยยอดมันก็จะขึ้นมาเยอะๆ
ไม่ใช
ต้นไม้
นะเหรอ
่
โถ่
อันนี้หมายถึงยอดอะไรครับ
ยอดต้นไม้ โถ่
<laughs> ยอดวิวยอดวิว
ยอดวิวเออเราเย็นต้องการว่ายอดวิวโถ่ไม่เอาแล้วยอด
เออโห
โถ่
ยอดไม้ไม่เอานะ
แม่งเริ่มไร้สาระ
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรของพี่เขาเนี่ย อ่ะ
อ่ะ
ก็เมื่อที่จากคลิปที่แล้วที่เกริ่นนำไปแล้วว่าหลวงปู่นะท่านก็ได้นำ รูปเหมือนครูบาอาจารย์พระเครื่องแบบต่างๆของครูบาอาจารย์ท่านอื่น
ครับ
มาถอดพิมพ์
ครับผม
ครับผม
ไว้ แล้วก็ มีทั้งพระกุด้วยที่ผ่านไป
ครับ
อี พี ที่แล้วด้วย
อีพีแรก
ครับ
ถ้ามาดู อี พี นี้
ครับผม
ก็อย่าลืมกลับไปดู อี พี
ก่อนหน้านี้
อีพีที่แล้วใช
ผ่านหน้าอ่า
ครับผม
่
ก่อนหน้านี้นะครับ
ครับผม
ก็ กลับมาอีกครั้งก็เหมือนเดิม ขออาจจะพี่บางท่านไม่ได้ดู อี พี ก่อน
ครับ
นะ
ครับผม
ก็หลวงปู่ท่านถอดพิมพ์ครูบาอาจารย์ท่านอื่นมาเนี่ย
ครับ
ท่านก็นะก็จะอัญเชิญบารมี
ครับ
ของครูบาอาจารย์ท่านนั้นๆมาประสิทธิ์ประสาทก่อน
นั้นนั้นแล้วก็ อัญเชิญ ครับผม
ใช่
อ่าแล้วหลวงปู่ค่อยอธิษฐานจิตเพิ่มเติมไป
ครับ
ครับผม
นะครับผมอ่ะ วันนี้ เริ่มที่พิมพ์อะไรก่อนดี
ถือว่าเป็นชุดใหญ่นะครับเนี่ยโหวางเรียง
ชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่ใช่
เยอะไหมโหกว่าจะหามาได้เยอะขนาดนี้
ครับ
นี่น่าจะเกินรวมๆเกินยี่สิบอาจจะเกจิ
ครับ
อาจารย์
ใช่
ประมาณนั้น
เฉพาะเฉพาะพิมพ์เพราะว่า บางอันก็เป็นพิมพ์ของเกจินั้นแล้วก็มีหลายพิมพ์
ครับ แต่ก็เป็นเกจิที่หลวงปู่ดู่ท่านก็นับถือ
เขาหลบนับถือทั้งนั้นเลย
นับถือใช
นับถือทั้งนั้น่เลย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นอ่ะ
เริ่มเลยที่
เริ่มเลยเหรอ
ขอเริ่มที่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ดู่ก่อนเลยแล้วกันนี่
อ่า อ่า พี่โบแหม
ไม่
พูดได้ดี
อ่
ธรรมดา
เอ
า
อนี่องค์นี้
ธรรมดา
นะครับองค์นี้
นี่
เป็น พิมพ์ หลวงพ่อกัน
ครับ
วัดพญาติการามนะ
วัดพญาต
ครับผม
ครับอ่าหลวงพ่อกันนี่ท่านคือ
พระอุปชฌาย์หลวงปู่ดู่ใช่ครับ
อ่า
ปู่
ผม
หลวงกันเป็นอุปัชฌาย์หลวงปู่ดูนะครับอ่าหลวงปู่ดู
ครับผม
บวชปีอะไร อ่า
ผมนี่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดูวิกิพีเดียเลย
เอาแล้ว
เออไม่ได้เข้าไปดูวิกิพีเดียเลยครับ
เอาแล้ว นี่บอกบอกว่าไม่มีเตรียม เอาเลย
เตรียมมาหน่อยก็ได้โอ้โหตายเรียบเลยโอ้โหตายน้ำตื้นกันหมดเลย
ตายเรียบเลยตายเรียบเลย
เออ
อ่า ปีสองสี่หกเก้า
ครับผม
อื ม
อ่าไปอ่าไปเปิดหนังสือได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้เลยปีสองสี่หกเก้า
ปีเดียว
ครับ
พร้อมเหรียญขอเบนอ่า
ขอเบ็ดเลยปีเดียวเลยขอเบ็ดเลย
พร้อมเหรียญขอเบนเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกันท่านนะครับ
ครับ
ก็หลวงพ่อกันเป็นพระอุปัชฌาย์
ครับผม
ครับผม
นะครับก็มีหลวงพ่อแด่กับอ่าหลวงพ่อใหญ่มั้งเป็นพระ
ครับ
กรรมวาจารย์แล้วอนุสาว
ธรรมวาจาครับ
ครับ
จาจารย์ อ่า
อันนี้ต้องบอกว่าถอด
โหพี่โบอธิบายหน่อยอ่ะอันนี้ให้พี่โบอธิบายหน่อย
พระผง จริงๆแล้วพิมพ์นี้นะครับจะถอดพิมพ์ พระผง กรรมการ อยู่ในปีหนึ่งสี่
อ่าถอดพิมพ์ปีสองห้าหนึ่งสี่
อ่า ของ
ครับผม
ของปีสองห้าหนึ่งสี่และไฮไลท์นะครับของพิมพ์นี้นะครับสำหรับท่านที่เดินสนามส่วนมากเนี่ยจะพบเกศา
อ่า อืม ใช่เกษาเยอะ
อ่าสังเกตก่อนเกศาเยอะมากนะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ผมนั้นเก็บสะสมอยู่ลองหยิบมาส่องดูครับเผื่อเจอเกศานะครับผม
ใช่ แล้วราคาก็ยังไม่แพงด้วย
ไม่แพงครับไม่แพงอันนี้เก็บสะสมจับต้องได้สบาย
อ่า สองพันกว่าบาท
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมโอ้โหผมบอกเลยนะเป็นพระที่น่าสะสมมากๆสวยๆอาจจะมีสามสี่พัน
ครับ ครับ
ครับผม
ถ้าจะแต่ว่าผมบอกเลย หาสวยยากมาก
ใช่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 
เนี่ยสวยสุดก็ สวยสุดก็ประมาณเนี้ย
ใช่
อืม
ไม่มีฟองอากาศ
ครับ
เนื่องด้วยต้นพิมพ์เนี่ยเป็นพระผง
ใช่
ใช่ใช่ครับ
อ่า ถอดออกมาอ่าถัดไปในปีปีปีเดียวกันของวัดพระญาติก็ยังสร้างเป็นรูป
หลวงพ่ออ่านี่จะเป็นหลวงพ่ออั้นครับอ่า
หลวงพ่ออั้น อ่าเป็นหลวงพ่ออั้น
ในชุดกรรมการเนี่ยจะมีสองพิมพ์ครับหลวงพ่อกันกับหลวงพ่ออั้นอ่าใช่ครับผม
อ่า
แต่หลวงพ่ออั้นก็ราคาก็จะย่อมเยาวกว่าด้วย
เนี่ย
ใช่ราคาจะย่อมเยาวกว่าเช่นกัน
ใช่ ถ้าเป็นของวัดพระญาติปีสองห้าหนึ่งสี่พิมพ์หลวงพ่อกันเท่าไหร่
อ่า
ราคาเล่นหาตลาด
อยู่ประมาณหลักร้อยถึงหนึ่งพันต้น
ห้าร้อยถึง
ห้าร้อยถึงหนึ่งพันประมาณนี้ใช่ครับแต่ถ้ามา
หนึ่งพันอ่าอ่าแต่ถ้าเป็นวัดสแก
ก็ก็สามพัน
อ่าถอด
ทอดพิมพ์พิมพ์ทอดพิมพ์
ถอดพิมพ์มา สรุปว่าเป็น ถอดพิมพ์แพงกว่าต้นพิมพ์
ใช่ครับผม ยังมีมีลูกอ่าเขาเรียกอะไรลูกค้าหรือว่าเนี่ยบอกว่าดีเลยได้สองคณาจารย์อ่าได้ทั้ง
อ่า
หลวงพ่อกัน
หลวงพ่อกันแล้วก็หลวงปู่ดู
หลวงปู่ดูใช
เอออ่าอ่าและอันนี้ก็เป็นหลวงพ่ออั้น
่
หลวงพ่ออั้น
หลวงพ่ออั้นใช่ครับ
อ่า
ครับ
ท่านเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของสายนี้
ใช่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 
นะ
ครับผม
ใช่
ในพิธีปลุกเสกของวัดสแก
ใช่
พิธีกลางลาน
อืม
หลวงปู่ศรีท่านก็ยังอัญเชิญพ่อหลวงพ่ออั้นมาเป็นเป็นประธาน
หลวงพ่ออั้น
ครับ
อืม
หลวงพ่อใหญ่สร้างเหรียญหลวงพ่อพ่อกันศูนย์ห้าวัดพนก
ก็
วัดพนกก็ต้องยังต้องนิมนต์หลวงพ่ออั้น
ครับ
ใช่
ไปเป็นประธานในใครทำบุญสิบบาท
อ่า
ก็แจกเหรียญวัดพนกไปคนละเหรียญ
อ่าฮะ
ครับ
เพราะสมัยก่อนหลวงพ่ออั้นนี่ถือว่าได้รับความนับถือจากคณะศิษย์ มากๆเหมือนเป็นตัวแทนหลวงพ่อกันเลย
ครับผม ครับ
ใช่
ใช่แต่ราคาของวัตถุมงคลของท่านเป็นไง
ก็ก็ยังยังเบา
ก็ยังเบาอยู่
โอ้โห
อยู่ยังเบาอยู่
เบามาก
พระเหรียญหลวงพ่ออั้นในปีอ่ะ อ่าสองห้าหนึ่งหนึ่งเหรียญเท่าไหร่ พันห้า
ประมาณนั้นครับ
สองพัน
ใช่
ของบ้าน
อ่
ประมาณนี้ประ
ใช่
าโอ้โห
มาณก็ถือว่าไม่เกินสองพันแล้วกัน
ถือว่าเป็นพระ
ไม่เกินสองพัน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ
ครับ
คือว่าพระหลวงพ่ออั้นศักดิ์สิทธิ์มาก
ใช่ครับใช่ใช่
หลวงพ่ออั้นเนี่ยตอนท่านยังมีชีวิตนะท่านได้รับกิจนิมนต์เดินทางไปทั่วประเทศเลย
ครับ
เชียงใหม่นะวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดวัดพระสิงห์วัดโอ้โหต่าง
ก็เรียกได้ว่าเบอร์หนึ่งของอยุธยาชั่วโมงนั้นเลย
ๆอ่ะ อ่ะโอ้โหนะ
อ่าต้องปลุกเสกนี่ต้องมีทุกวัดนะ
พระจงพ่ออั้น
ใช่ครับผม
นะพอหลวงพ่อจงละปีสองห้าศูนย์เจ็ดก็ไปพ่ออั้นเลย
ใช่ เพราะอ่านเลยใช่
อ่าใช่ไหมพ่อจงพ่ออั้น อ่ะสุดยอดแล้วก็ไปหลวงปู่เทียมก็จะคู่กันนะสาปู่เทียมกับพ่ออั้นเนี่ยไปพิธีหลวงเนี่ยวัดมงกุฎวัดราชนัดดาวัดโอ้โหเยอะมาก
ใช่ คู่กันคู่กัน พิธีใหญ่
ใช่ นะอ่ะมาต่อไปมาเข้าเรื่องวัตถุมงคลหลวงปู่ดูต่อ
ๆนี่
นี่ เป็นที่ ไฟ
ถอดพิมพ์
อ่ะถอดพิมพ์
หลวงพ่อเกษม
ถอดพิมพ์แต่ว่า
มงคลเกษมสอง
อืมโอ้โห
ครับผมเป็นต้นพิมพ์
อ่ะพี่โอนอธิบายหน่อยว่ายังไงบ้าง
โอ้ยนี่ครับจริงๆเนี่ย
นี่
พิมพ์นี้เนี่ย ก็จะมีเกี่ยวดองกับ เรื่องติดต่อกันทางจิตนะครับกับหลวงพ่อเกษมซึ่งตัวตัวตนจริงๆของท่านเนี่ยไม่เคยพบปะกันนะครับช่วงที่มีสังขารอยู่แต่ก็มีได้ข่าวว่ามีลูกศิษย์ทางหลวงพ่อเกษมเนี่ยได้เอารูปมาให้หลวงปู่ดูดูแล้วหลวงปู่ดูจับดูอะไรเงี้ยก็สัมผัสถึงพูดง่ายๆว่าก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ่า อ่า อืม
อ่าเป็นพิมพ์มงคลเกษมสองของหลวงพ่อเกษมนะเป็นต้นพิมพ์แล้วหลวงปู่ดูเนี่ยก็เอามาถอดพิมพ์อีกทีหนึ่ง
อ่า อืม
อือหือ
ซึ่งพระก็อย่างที่ว่าถ้าเป็นพระผงมันก็จะหาคมชัดได้ยากหน่อยเพราะว่าต้นพิมพ์มันเป็นมันเป็นอ่า
ได้ยากใช่ พระผงเช่นกันใช่
พระผงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเลยส่วนมากก็จะเจอมีเกศา
เกศาใช
ใช่
อืม่
แล้วก็ สำหรับผมนะครับในพิมพ์นี้เนี่ยถ้า บารมีหลวงพ่อเกษมเนี่ยเราก็ไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห
ทั่วฟ้าแดนไทยต้องรู้จักแน่นอนแห่ง
แน่นอน
ล้านนาเลย
ใช่
หนังบุญ
เออนักบุญ
ตนบุญเนี่ยนะร้านนา
ใช่ล้านนาเลยถ้าถ้าพูดถึงหลวง ไม่ไม่พูดถึงครูบาศรีวิชัยก็ต้องเป็นหลวงพ่อเกษมต้องมีท่านที่รู้จักไม่มากก็น้อยครับเพราะว่า
ใช่ ไม่มีใครไม่รู้จักดีกว่า
อ่าผมก็ว่ามันก็เลย่กลายเป็นว่า
โธ
บูชาองค์เดียว
ได้สองอาจารย์
ได้สองคณาจารย์เหมือนกัน
คณาจารย์เช่นเดียวกันใช่ใช่
ครับผม สำหรับพิมพ์นี้เนี่ย โดยตัวผมเองผมก็มีความรู้สึกดีนะครับหมายถึงว่าดูแล้วเหมือนว่าเราเราเราไปมีความรู้สึกจิตศรัทธากับกับพิมพ์นี้เป็นพิเศษ
อืมอืม
อืม
ด้วยว่าเป็นบารมีของหลวงพ่อเกษมด้วยแล้วก็
อืม
อือหือ
บารมีหลวงปู่ดู่ที่เราเคารพด้วยก็พูดง่ายๆว่าเราได้ทั้งสอง
อืม สองหมวกบารมีอืม
ใช่ทั้งสองบารมีอยู่อยู่ในองค์เดียวกันก็ตอนนี้พี่เขานำมาก็เป็นมีมีสามพิมพ์เนาะไอ้มีสาม
มีสามองค์อ่า
สามองค์ใช่
ก็
แต่
จะอยากให้ที่อยากให้เอามาให้ให้ดูเนี่ยก็เลือกองค์ที่
ค่อนข้าง
มีดินมีดินน้ำมัน
มีดินน้ำมัน
อ่ากำลังจะพูด
เพราะว่าบล็อกเนี่ยเอาต้นพิมพ์ปีหนึ่งเจ็ดเนี่ย
เป็นบล็อก อ่า
อือฮึ
มงคลเกษมสองเนี่ยกดลงไปในดินน้ำมัน
ดินน้ำมันแล้วก็ผงพุทธคุณ
แล้วก็เอา เอาปูนเทลงไปแค่นั้นเองนะ
ครับผม ครับก็ถือว่า
ก็เลยมีเศษดินน้ำมันติด
แต่ก็ส่วนมากพระพระพิมพ์ที่ถอดพิมพ์คณาจารย์ที่ท่านท่านเคารพเนี่ย ท่านก็จะทำเองนะ
ใช่
ใช
หลวงปู่ดู่ท่านก็จะทำเองด้วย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 มือของท่านเอง
่
นี่มี
ถือว่าเป็นการให้เกียรติแล้วให้ความเคารพต่อครูบาอาจารย์ท่านนั้นๆนะครับ
ในพิมพ์นี้มีเรื่องราวที่อาจารย์สุภรัตน์ท่านเขียนถึงพิมพ์นี้ไว้
ครับ ครับ
อืม
ว่า ท่านจะ บอกว่าให้พาไปหาหลวงพ่อเกษม
ครับ
ครับ
หลวงปู่ดูบอกอาจารย์สุภรัตน์ให้พาจะพาไปหาหลวงพ่อเกษม
ครับ
ครับ
ก็นึกว่าจะให้นั่งสมาธิแล้วไปไปหาหลวงพ่อเกษมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เข้าไปในกุฏิแล้วไปเอาพิมพ์นี้
ครับ ครับ
บอกว่าเนี่ยหลวงพ่อเกษมท่านมาสร้างไว้มา
อ่า
ครับ
ทำไว้อ่
ครับ
ครับอ่า
าก็คือมาอธิษฐานให้เรียบร้อย
ครับ
ครับ
นอกจากพิมพ์นี้ของหลวงพ่อเกษมแล้ว อ่าพิมพ์มงคลเกษมสองแล้วนี่
นี่
อันนี้ก็เป็นเป็นพิมพ์ที่ไม่ค่อยเจอ
อันนี้พบเจอได้น้อยจริง
ครับ
อ่าอันนี้เป็นพิมพ์ระฆังนะอ่
ระฆัง
ๆระฆังระฆัง
าเป็นเขาเรียกอ่าเหรียญสิริมงคล
ครับ
อ่าเหรียญระฆังสิริมงคล นะอ่าเป็นรูประฆังนะ
อืม
ก็ห้อยรุ่นนี้ก็ชื่อเสียงโด่งดัง
ใช่
ครับผม
อ่าเสียงดังเหมือนระฆังนะ
ถูกต้อง
อ่า
เสียงดังกังวาน
อ่านี่อันนี้ก็มีตะปั๊ม
อ่านี่
นะ ก็เหมือนเดิมครับถอดพิมพ์โดยใช้บล็อกดินน้ำมันเหมือนเดิมอ่
ดินน้ำมันใช่
ครับผม
า อ่ะมาต่อไปเป็น
พิมพ์สมเด็จ
สมเด็จโต
อ่าสมเด็จพุทธจารย์โตครึ่งซี่
ครับ
ครึ่งซีก
ครับผม
นะ
ใช่
พิมพ์นี้อันอันนี้ไม่มีแบบรอยองค์เพราะใน อี พี ที่แล้วเป็นแบบใหญ่
ใหญ่ลอย
ใหญ่
รอยองค์ไปเรียบร้อยแล้วอ่าอันนี้จะเป็นแบบครึ่งซี่
องค์อ่า ครึ่งซีกใช
อ่า
่
วันนี้ก็เอามาให้ดูสององค์
อันนี้ต้นพิมพ์เป็นเป็นวัดปราสาทหรือเปล่าครับ
อ่า อ่า
ใช่
อ่า
ถอดพิมพ์วัดปราสาท
ใช่ใช่วัดประสาท
ต้นพิมพ์เป็นวัดปราสาท
บุญญาวาส อ่านะก็จะเห็นความคลาสสิกนะ
ครับ
อ่า
สององค์เนี่ยแตกต่างกันตรงเนี้ยนี่ องค์นี้มีปวก
เป็นเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาที่ดู
นะ
มีปวกใช่
ง่ายครับ
อ่
ใช่
เป็นเนื้อหาที่ดูง่ายมากเลย
า พระอยู่ในเก็บไว้ไว้ในหลังไม้นะในกุฏิหลวงปู่
ครับ ครับ
แล้วก็
มีปวกขึ้นนะใช่ใช่
ปวกขึ้นมาครับนี่ก็คลาสสิกพวกอย่างเงี้ย คือ ใช้ในการพิจารณาแท้เกได้พอสมควร
สบาย
พอสมควร
พอสมควร
เพราะ
เลย
พอสมควร
ว่าจ้างปวกขึ้นไม่ได้
ใช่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 
อืมครับผม
<laughs> นะก็ถือว่าโอ้โหนี่ผมบอกเลยว่าไม่แพ้วัดระฆังแล้วกัน
อ่าครับผม
ถูกต้องครับ
คือถ้าแบบ ทางด้านมูลค่ามันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
สู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่เรื่อง
ใช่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 
สามสี่พันจะไปสู้หลักสิบล้านยี่สิบล้าน
พุทธคุณ แต่เรื่องพุทธคุณ
แต่เรื่องที่หลวงปู่คือไม่รู้ว่า
คืออย่างที่บอกไว้ต้นคลิปอ่า
เราอืมอืมหลวงปู่ท่านจะอัญเชิญมา
ใช่ครับผม
ครับผม
ใช่ไหมอ่า มาถาดป่ะ อ่า
อันนี้
อันนี้เป็นอะไร
ก็ยังเป็น
เปลวเทียนไหม
สาย เปลวเทียน
ครับผม
อ่าเป็นพิมพ์เปลวเทียนอันนี้เป็น อ่าถอดพิมพ์หลวงปู่นาค
หลวงปู่นาควัดระฆัง
บุญนาควัดระฆังใช่
หลวงปู่นาควัดระฆังนะ ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากเคยได้ไหมเคยได้ไหม
หายากนะ ไม่ไม่ไม่เจอง่ายๆแล้วกันละครับ
ไม่ไม่ไม่เจอ
เออ อืมเป็นพิมพ์ถอดพิมพ์หลวงปู่นาคนะครับนะนี่นี่องค์ต่อไปนี่ทีนี้บ้าพี่โบเลย
นี่ นี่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 
นี่ ให้พี่โบแนะนำหน่อยพี่โบ
นี่ถอดพิมพ์ แซยิดหลวงพ่อขัน
อืม
อยุธยานี่นี่เป็นวัดนกกระจาบนี่ครับ
เออวันนกกระจาบ
ครับ
จัดเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่แบบพบเจอได้น้อยเช่นเดียวกันนะ
หลวงพ่อขันนี่พี่โบรู้ไหมพี่โอนรู้ไหม
ครับ
ว่ามีความเกี่ยวเนื่องกันอะไรกับหลวงปู่
ไม่ทราบครับ
อืม
อ่าหลวงปู่ดูไปให้หลวงพ่อขันมันก็จับสักให้
อ
อืื
ม
มในรอยสักในรูปภาพที่เห็นอยู่
อ่าที่ฝ่ามืออ่าเนี่ยที่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังนี่ก็เป็นรอยสักเต็มเลยแล้วก็ที่แขนใช่ไหมที่แขนก็จะมีแล้ว
ครับ ครับ
ครับผม
ก็ที่มีมีรูปเป็นรูปผีเสื้อที่ที่ที่มือ
ครับ
หลวงปู่เต้ต้องไปอ่านเรื่องราวท่านบอกข้าเคยโง่มาก่อน
อื
อืมท่านก็
ม
ก็คือที่สักเนี่ยเพื่อความคงกระพันชาตรี
ครับผม
เพื่อจะไปล้างแค้นกับโจร
ที่
ที่มาฆ่าพ่อแม่ท่าน
อืมที่มาฆ่า
นะ คือมันมันเรื่องของหลวงปู่เนี่ยมีเรื่องราวที่มากมายให้เราได้
ครับ
ใช่
ศึกษาอีกเยอะมากเลยครับอ่านี่ก็ถือว่า
ครับผม เป็นอีกหนึ่งพิมพ์เลยใช่
อีกหนึ่งพิมพ์ที่หายากนะอ่าไม่แพงพันกว่าบาทสองพัน
หายากหายากหายาก ไม่แพงใช่ใช่
ประมาณนี้ครับ
อ่าแต่ว่าไม่ค่อยเจอ
ครับ
อ่าแล้วมาในหมวดหลวงปู่ทวดมั่งอืมอ่าอันนี้
หลวงปู่ทวด อันนี้ หลวงปู่ทวด
อ่า
อันนี้วัดดีหลวง
อ่าปีสองห้าศูนย์หกไหมครับ
นี่ ใช่ครับ
อ่า
ก็อยู่ในหมวดหมู่ของหลวงปู่ทวดเช่นเดียวกันนะครับนี่ออกวัดดีหลวงส่วนมากเนี่ย
ใช่
จะไม่คมไม่ค่อยคมชัดเหมือนกัน
ไม่คมเลยเนี่ยสามสามสามสี่องค์พี่อ้นพี่อ้น
ใช่ใช่ใช่พิมพ์นี้
ก็ลองดูสามสี่องค์ใช่ไหม
พิมพ์นี้จะไม่ค่อยคมชัดเช่นเดียวกันนะครับใช่
ครับ
อืม
ตรงนี้จะมีพระธรรมธาตุด้วยนะ
มีไหม
อืมนี่
อืม
หรือบางองค์ก็จะมีผงตะไบนะ
ตรงตะไบใช
อ่า
โรยครั่บส่วนมาก
ก็โหถือว่าเป็นพระโอ้โหบอกให้เลยนะถ้าพระอะไรที่เป็นของหลวงปู่นะ
ครับ
แล้วยิ่งเป็นรูปหรือเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะ
ท่านจะพิถีพิถันนะ
พิธีพิถัน
โหบารมีผมบอกเลยถ้าเรื่องแบบความศักดิ์สิทธิ์เอ่ยบารมีเอ่ยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า พระพรหมพิมพ์ใหญ่หรืออะไรโอ้โห
อ่าใช่
คือแต่เรื่องแคล้วคลาดนะ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้สะสมเช่นเดียวกันนะเพราะราคาเนี่ยไม่ได้แรงมาก
ไม่เป็นต้อง ใช่ อ่าก็สองพันสองพันห้าอืม
ต้องมั่นใจครับผม
เอาเป็นว่าบาง
อ่านี่ องค์ต่อไปพี่อ้น
อืม
อ่านี่เลย
อันนี้ก็เป็นอยู่ในหมวดหลวงปู่ทวดนะครับ
อ่า
แต่ต้นพิมพ์ผมไม่แน่ใจว่า
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์
อ่าแต่ต้นพิมพ์ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของวัดปราสาทหรือเปล่านะครับเพราะว่าพิมพ์นี้ไอ้ไม่ใช่วัดปราสาทวัดช้างให้
ว่าจังให้
พิมพ์นี้เนี่ยคือมันออกหลายวัดครับถ้าเป็นต้นพิมพ์อ่ะมีมีทรงนี้หลายวัดแต่ส่วน
อืม อืม
อืม
มากเขาก็มาตรฐานก็คือวัดช้างให้ครับเป็น
อืมหลังตัวหนังสือ
อ่าหลังตัวหนังสือเป็น
สองห้าศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าแล้วก็เป็นอยู่ในหมวดหลวงปู่ทวดเหมือนกันถ้าพูดถึงบารมีหลวงปู่ทวดเราก็เราก็เข้าใจได้เลยว่ามีแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน
อ่า องค์นี้พิเศษยังไง
ที่สำคัญองค์นี้มีจาน
พิเศษยังไง
อ
หลวงปู่ลงจานดินสอนะครับผม
ืม
อ่าจานดินสอแบบนี้เราก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นอ่าสมเด็จลอยน้ำเนาะยุคต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
สมเด็จยุคต้นอะไรหลวงปู่ก็จะจานอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นพิเศษในพิมพ์หลวงปู่ทวดที่หลวงปู่เมตตาจานครับ
ใช
ใช่
่
เพื่อเพิ่มความเข้มขลังเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ศรัทธาเพิ่มมากขึ้น
เนี่ยอากาศสามสิบสองอืม
ครับผม ถือว่าสวยครับแต่ถ้าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดต้นพิมพ์ก็ราคาหมื่นกลางเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนี้หมื่นกลางแต่ก็
ของว่าจะให้นะอ่า
อ่าของวัดช้างให้ก็แต่ของหลวงปู่ครับเป็นทางเลือกที่ดี
อืม
อืม
ใช่
แถมหลวงปู่จารเมตตาจารให้ด้วยก็อยู่ในหลักพันนะพัน
มัน
ต้นๆนะ
อ่าสามสี่
ครับ
ไม่ถือว่า
พันบาท
ใช่ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นพิมพ์ที่ยังจับต้องได้และบูชาได้
ใช่ ใช่
ผู้ใหญ่ก็บูชาได้เด็กก็บูชาได้ครับ
โอ้จะบอกเลยว่าห้อยองค์เดียวเที่ยวทั่วไทย
ใช่ ครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับผม
อ่ะ
ปลอดภัยทั่ว
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
โลกอืม
เอออ่าเนี่ย
พิมพ์เล็ก
อ่าปู่ทวดจิ๋ว
ปูตัวจิ๋ว
อ่า
นี่
เล็กสุดในบรรดาของปู่ทวดทั้งหมด
ใช่ครับผม
ครับ
อ่า นะพวกนี้
นี่
ไม่รู้ต้นพิมพ์เหมือนกันว่ามาจากไหน
ไม่ไม่รู้จริงๆครับใช่แต่
เออไม่รู้เหมือนกันแต่ทางใต้แต่ต้นพิมพ์น่าจะมาจากทางใต้แหละนะอันนี้จิ๋วเลย
ครับ
จิ๋วเหมาะนี่
นี่เล็กเท่ากับเหรียญบาทเลยนะประมาณเหรียญบาทเลยนะครับอ่าก็แบบเผื่อเด็กเนาะเลี่ยม
ใช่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 
อ่า
พลาสติก
ใช
ครับ
เล็กๆผู้หญิงเลี่ยมทองเลี่ยมทองน่ารักเลยนะพิมพ์เนี้ย
่
อ่าพอดีเลยแหละเออ
พอดีพอดี
อื
พอดีพอดีน่า
พอดีพอดี
ม
รักพอดีครับ
นี่คือแบบเปลี่ยนสิ่งทางเลือกปกมะขามแพงแล้ว
ใช่
ใช่
อย่างนี้
อันนี้ถูกกว่า
นี่ ได้พ่อทวดด้วยได้หลวงได้หลวงปู่ทวดด้วยใช่
พันต้นๆเหมือนกัน ครับ
อ่าอย่างนี้ปีสองห้าศูนย์กว่า
ศูนย์กว่าๆประมาณ
ประมาณนั้นนะชุดชุด
อ่า
ประมาณชุด
นั้นน่ะ
ปกมะขามปีอะไร
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
เออ น่ะอันนั้นอันนั้นเป็นหมื่น
เป็นหมื่นเป็นหมื่น
อ่า
อ่าแล้วนี่อะไร
ไป
สองพัน
สองพัน
เออเราต้องว่ากันความนิยม
โธ่ เข้าใจ
อ่า
ว่าตลาด
ครับตลาดมันเป็นอย่าง
ใช่
อ่าแต่บางที
นั้น
ก็ไม่อยากให้เอา
หลงลืม
เอาเอา อะไรอ่ะเงินมา
การการตลาดเงินมาตีค่า
เอ่อมา
ใช
มานำความศรัทธา
่
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับผู้ศรัทธาเนาะ
คือ อย่างเงี้ยพระพระ
เห็นเห็นอย่างนี้ไม่ได้หาง่ายนะครับบาง
ใช่ ไม่ได้หา
อ่า
บางเดือนบางปีเดินไม่
ง่ายบางองค์
อืม
ได้ซื้อนะครับผมบอกไม่
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
แต่ว่าพระพระพระอย่างงี้มันห้อยแล้วมันโชว์ไม่เท่ไง
ได้ซื้อนะครับไม่ได้ซื้อ อ่ามัน
อ่าใช่
เออ
ด้วยครับ
นี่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 ก็เป็นอีกหลวงปู่ทวดอีกองค์หนึ่งนะครับ
อืม
สีเป็นเทา
อันอันนี้อันนี้อันนี้เจอ
อันนี้หายากมากเออนี่ไม่
หายากหายากเจอน้อยครับ
ผมยังหาต้นพิมพ์ไม่ได้นะครับ
มันเหมือนทวดหมานเหมือนทวดทวดอะไรประมาณนั้นนะ
อ่าเหมือนทวดอ่าน่าจะประมาณหลวงปู่ทวดหมานอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่ใช่
อ่านะครับ
ครับอ่านี่ก็อีกองค์หนึ่งก็นี่ในในหมวดจริงๆอ่ะในพระพิมพ์
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดที่หลวงปู่ท่านสร้างนี่เยอะมากนะ
เยอะเยอะเยอะ
มีทั้งรูปหล่อปั๊มเหรียญโอ้โหมีเยอะครับ
ตั้งแต่เนื้อ โอ้โห นี่อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดอีกองค์นะเนี่ยข้างล่างฐานใต้ฐานเขียนเลยว่าหลวงพ่อหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดใช่
ครับ
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าที่ไหนว่าเป็นต้นพิมพ์มาจากไหน
ครับ ครับ
อืม
เราก็ยังศึกษากันอยู่ตลอดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับตลอด
หาความรู้ตลอดว่า
แต่องค์นี้เนื้อหา
ต้นพิมพ์
ต้นพิมพ์
คลาสสิกนะแช่น้ำแช่แช่แช่น้ำแช่น้ำชาแล้วก็แช่น้ำมนต์ด้วยครับ
อ้าวดูนี่ดูนี่ ผมก็เนี่ย ยังหาที่ไม่ได้ก็เลยเก็บไว้ก่อน
ครับ ท่านใดทราบนะครับต้นพิมพ์หลวงปู่ทวดพิมพ์นี้นะครับใต้คอมเมนต์ได้เลย
นะ
อ่า
แต่เผื่อพี่นิวเขาอาจจะมีของแจกก็ได้ครับอ่า
มีมีมีเดี๋ยวมี
อี พีกันก่อนนี่แจกไปแล้วนะอ่
เอ อ่าอี พีก่อนมีคนได้ไป
อ่า
า
แล้วนะครับอืมเผื่อท่านใดที่พอจะจะรู้พิมพ์นี้นะครับผม
อ่าแต่นี่รู้แน่อ่านี่พี่อ้วนรู้แน่
รู้แน่รู้แน่
อุ้ยผมไม่รู้
อื
อันนี้ผมไม่รู้
ม
ตายแล้วอ้าวพี่พี่อ้วนไม่รู้พี่ พี่ โบต้องช่วยแล้วแหละ
พิมพ์อะไรเอ่ย
เอานึกนิดนึง
หลวงปู่ทวดเช่น
เออ
หลวงปู่ทวดรู้ครับ
เดียวกัน พิมพ์อะไรเหรียญอะไรเหรียญอะไร
ไม่รู้ครับเหรียญใบสาเกเหรียญอะไรผมก็
ฮันแน
อ่
ไม่รู้
่
า
อันนี้
กากกากทำเป็นเนี่ย
อันนี้ต้องให้ผู้ที่รอบรู้อธิบายได้แบบละเอียดกว่าผมนะครับอ่า
นี้ต้องให้เจ้าของดีกว่า
รู้ดูแล้วไม่รู้ทั้งคู่ อ่าอันนี้เหรียญ
หลวงปู่ทวด
ถอดพิมพ์เหรียญหลวงปู่ทวด อ่าข้างหลังจะเขียนว่าอ่า อะไรสามีลาโม
อ่า
อ่าวัดพระโค
เป็นปี ใช่เป็นปีปีศูนย์หกหรือเปล่า
ใช่
อ่าอันนี้อาบาก้า
อ่าก็ ใช่ครับ
ที่เราจะเห็นทั่วๆไป
ปีอาจจะไม่ตรงนะแต่ผมคร่าวๆคร่าวๆว่าจะเป็นอะไรกระไหลทองช่วงนี้มันจะมีกระไหลทองมีอาบาก้ามีทองแดงลมดำ
เนี่ยมี มีอะไรทองมีอะไรล่าอ่า อ่าเนี่ยเป็นสามีลาโมอ่าวัดพระโค
ครับ ครับ ครับ
นะก็นอกจากวัดหลวงปู่จะถอดจากวัดช้างให้แล้วก็ยังมีวัดเยอะแยะวัดดีหลวงใช่ไหมอันนี้อันนี้เป็นของวัดพระโค
วัดวัดโค
อันนี้เจอได้น้อยมากจริงๆนะ
โอ้โหนี่ผมไม่ไม่เจอมานานมากแล้ว
เดินสนามนี่ไม่มีนะ ไม่เจอนะ
ผมว่าทำไม่เยอะ
น่าจะไม่เยอะ
เออเนี่ยเนี่ยอันนี้จะไม่ได้แก่ไงไม่ได้แค่แก่
ก็เหมือนเหรียญเหรียญรอบก่อนนู้นก็เป็นเหรียญชินราชนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นะที่ถอดพิมพ์เหรียญจากเหรียญเนี่ยมันก็
เดี๋ยวให้ทีมงานอินเสิร์ตรูปนะครับนี่อันนี้เป็น
หายากนะครับ ครับ บางทีต้อง
พิมพ์ใบสะเก
อ่าบางทีต้องกราบขออภัยเพราะว่า
อืม
คนที่มาเยี่ยมชมก็มาขอความรู้ด้วย <laughs> มาออก อี พี ก็มาขอความรู้ด้วยเหมือนกันครับบางอย่างก็ไม่รู้จริงๆ
นะก็เนี่ย
เพราะบางพิมพ์เนี่ยมันอาจจะ บางทีก็ลึกลับเกินนะ
ลึกลับ
เออ
ใช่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 
ก็อ่าอันนี้ก็อยู่ในหมวดนะพระชุดหลวงปู่ทวดเสร็จถัดไป
ครับผม
ไปเที่ยวอำเภอเสนาอยุธยากัน
อืม
นี่
นี่
นะหลวงพ่ออ่ะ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 มั่ง
อ่าครับหลวงพ่อปานหลวงพ่อ
อ่ะช่วยกันหน่อยสองคน
หลวงพ่อปาน
ปาน หลวงพ่อปานวัดบางนมโค
อ่า
อันนี้ก็เป็นพิมพ์น่าจะไก่หางพวงนะกับผมเนี่ย
ใช่
หางพวง
หางพวง
อืม
อ่าถ้าเป็นของของหลวงพ่อปานสนนราคาอยู่ที่
โอ้โห
โอ้หลักล้าน
หลักล้านเนี่ยนะ
หลักล้านนะครับสวยๆแต่หลวงปู่ดูอยู่ประมาณ
หลักหมื่นต้น
หลักหมื่นต้นหมื่นสอง
หมื่นต้นต้นใช
อืมอ่า
ห่มื่นสามแล้วแต่ความสวยมีฟองอากาศหรือไม่
ถ้า ใช่ถ้าสวย
อ่า
อ่า
จี๊ดจี๊ดนี่จะเอาเรื่องอยู่นะ
ครับ
อ่า
อ่า
แต่เนี่ยใช้แทนหลวงพ่อปานหลักล้านได้เลยนะครับได้สองบารมีสองสองสองหลวงพ่อเหมือนกันอ่าได้ได้หลวงพ่อปานได้หลวงปู่ดู
หลวงหลวงปู่ดูเนี่ยท่านเคารพหลวงพ่อปานเคารพนับถือหลวงพ่อปานมากนะ
ครับ ครับ
ท่านอธิษฐานตามหลวงพ่อปานด้วยนะ
อื
หลวง
ม
อืม
พ่อปานเนี่ยที่ท่านสร้างพระจำนวนเยอะมากเนี่ยเพราะว่าท่านหวังพุทธภูมิ
ครับ
อืม
เหมือนกันหลวงปู่ดูท่านก็หวังพุทธภูมิ
ครับ
อืมแม้กระทั่งหลวงปู่บุดามาขอให้ละ
ครับผม
เอาอรหันต์หลวงปู่ท่านยังไม่ละเลย
ครับ ยังไม่ละ
ท่านถึงเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย
ครับ
ที่เราที่เรานับถือนั่นแหละ
ครับ
ว่าเป็นพระโพธิสัตว์อ่า
ก็ถือว่าจริงๆมันไม่มันไม่ได้มีแค่พิมพ์ไก่หางพวงครับ
นี่ไง
ใช
มีพิมพ์
่
มีพิมพ์อื่นอีกอ่ามีครุฑก็มี
นี่ไง นี่ผมเตรียมมาให้
พุทธก็ม
อ่
ผมเตรียมเมื่อกี้แกหางพ
ี
าโอเค
วง นี่ผมเตรียมมาให้พี่อ้นต่อเลย
ไม่ธรรมดาจริงๆรู้ใจจริงๆนี่ครุฑ
เออเนี่ย อ่านี่ อ่าเดี๋ยวคุณเสร็จแล้วพี่โบต่อเลยครับอ่
นี่
อย่างพิมพ์ครุฑ
า
หนุมาน
เนี่ยก็ส่วนมากเมื่อก่อนก็จะเป็นข้าราชการนะเขาชอบพิมพ์ครุฑอะไรเงี้ย
ใช่ ไก่เอาไว้ค้าขาย
ไก่ไว้ค้าขาย
คุดเอาไว้เป็นรับข้าราชการอ่าน
รับรับข้าราชการก็เหมือน เราเจอราชการก็จะมีตาคุดตาอะไรอยู่นะเขาก็
อ่าตาตาแผ่นดินผมเป็นตาแผ่นดินอ่า
อ่าพูดง่ายๆว่าเป็น เป็นผู้ที่ทรงอำนาจนะทรงพลังทรงอำนาจไว้ให้คนยำเกรงอะไรเงี้
อ่า อ่า อ่
ใช
ยก็
า
ถือ่ว่าห้อยครุฑนี่ก็ถือว่ามหาอำนาจครับผม
เป็นมหาอำนาจ ได้
ท่านใดชื่นชอบ หรือว่าเป็นเจ้าคนนายคนอยู่ก็
นะ
ราคาสนนราคาไม่แพงครับไม่แพงก็จะตามที่คุย
ไม่แพง สามสี่พันบาท
อ่าตามที่คุยไว้ก็เป็นทางเลือกอีกทีหนึ่ง
ประมาณนี้
อืม
ก็นอกจากครุฑแล้วก็จะมีพิมพ์อะไรครับกับคุณโบ้เนี่ย
นี่อันนี้จะเป็นหนุมานนะครับ
อ่
ม
แต่ว่าด้
า
า
วยด้วยต้นพิมพ์ของพิมพ์เนี้ยมันจะเป็นพิมพ์ที่ตื้นมาก
ครับผม
มันก็เลยให้ไปคล้ายกับของหลวง
หลวงพ่อฤาษีงาม
หลวงปู่บุตรดาอีกหนึ่งพิมพ์เหมือนกันนะ
อืม
อันนี้เป็นหนุมาน
ครับ
นะครับใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
ก็ถือว่า
เนี่ย ก็อยู่ในหมวดของของพระพระถอดพิมพ์ชุดใช่
หลวงพ่อบาน
ใช่หลวงพ่อปานแต่ก็
องค์พระปานเช่นเดียวกัน
แล้วพุทธคุณของหลวงพ่อหนุมานนี่เอาไว้ยังไงครับ อุเทอุเท
จริง จริงๆหนุมานเนี่ยก็นะ
อาสา
อาสา
อ่า
ก็เหมือนที่ผมบอกเหมือนผมอยากจะห้อยหนุมานจะโอ้ไม่ต้องทำอะไรขันอาสาไปสู้อย่างเดียวไป
เอออาสาอาสา
ไปสู้ไปออกหน้าอย่างเดียวนี่คือ
อ่าอ่าแล้วส่วนส่วน
ใช่
หนุมานเออ
แล้วเหมาะสมกับอาชีพไหนครับ
โอ้ถ้าเป็นผมนะถ้าให้ผมคิดนะ
จริงๆแล้วมีเมตตาด้วยนะพิมพ์หนุมานเนี่ย
อ่า
ให้ผมทหารตำรวจชอบ
ถูกต้องว่าส่วน
ใช่ ใช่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 
ทหารตำรวจ
ส่วนใหญ่ที่เป็นทหารเป็นทหารตำรวจก็จะเป็น
ใช่ใช่ตำรวจชอบ
เออหนุมานเลย
ก็ หนุมาน
แต่ส่วนตัวผมใช้พิมพ์นี้แล้วนะ
ใช่
คือแบบถูกโฉลกมากนะอืม
อืม
อืม
แบบ
เนี่ยคุณถึงได้อาสาตลอด
อาสา แบบว่า
หนุมานขันอาสาตลอดเลย
ผมผมผมใช้พิมพ์นี้แต่วันนี้ไม่ได้คลองมาแค่นั้น
ครับ
อืมให้เยอะกับเราอ่ะ
พาเยอะ
ไม่รู้จะห้อยอะไรไว้ก่อน
เออ เออ
เหมือนเหมือนเหมือนคล้องพิมพ์นี้แล้วแบบเหมือนแบบเวลาเดินสนามแล้วจะได้พระเยอะ
อาราธนาขึ้นไม่ต้อง เออ
อืมอ๋อ
อันนี้อันนี้เป็นความความส่วนตัวนะอ่าฮะก็มีเก็บอยู่
อ่า เป็นอุเทเป็นอุเทอ่าคิดว่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่ธรรมดามีประสบการณ์ด้วย
ให้เราต้องหาเราต้องหามาห้อยเอาสมัยเราเรียกห้อยตั้งองค์ละ
นี่นี่นี่ไงนี่นี่ไง
เวลาไปสายใต้มันถึงได้ตู้นะ
ไม่เราเรียกว่าเผื่อเผื่อเราจะไปฟุกๆอย่างพี่เขามั่ง
อ่า นี่ ถามพี่ใหญ่เลย
นี่
ปกตินี่จะหาคนรู้จักพุทธคุณของเรื่องทรงปลามากแต่ทรงปลาพิมพ์
แต่อันนี้ไม่อันนี้ไม่หลวงปู่
พิมพ์พิมพ์นี้ไม่ใช่
เป็นหลวงปู่บุดาแล้ว
อ่าเป็นของหลวงปู่ดาแล้วเพราะว่า
บูดาใช่
อ่า
ดูจากพิมพ์ทรงก็จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ
อ่า
อ่าอันเนี้ยทรงปลามันจะมีทั้งทรงปลาทรงนก
อืม
ไม่ต้องต้องต้องบอกก่อนว่าต้องแยกระหว่างหลวงพ่อปานกับหลวงปู่บุดา
คุ้ม อ่า
อืมใช่
หลวงปู่บุดาเนี่ยถ้าหลวงพ่อปานเนี่ยก็จะพิมพ์ไม่ค่อยสวย
ไม่ค่อยสวย
ครับ
อ่าแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นหลวงปู่บุดาเนี่ย
ปึ๊บ
พิมพ์จะสวยเลยห้า
ห้าพิมพ์
ใช่
พิมพ์
ห้าพิมพ์จะสวยก็จะมี
หนุมานทรงเครื่อง
หนุมานทรงเครื่องใหญ่
มีครุฑ
ครุฑปลา
พุทธ ปลา
ปลานกคุ้ม
นกขุมแล้วก็
นกคุ้ม
อะไรวะอีกพิมพ์นึง
ไก่ปะ ตายแล้วตายแล้ว
พุทธปลาไก่
ไก่ไหม
ไก่ไก่ปะ
ไก่ไก่อ่า
อ่า
อ่า
ห้าพิมพ์เดี๋ยว
หนุมาน
วันนี้มีแต่ปลามาให้ดูองค์เดียว
อ่าฮะ
เดี๋ยวอีกห้าพิมพ์เดี๋ยวอินเสิร์ตเดี๋ยวให้
มีครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ค้นออกมาให้
ให้
ไม่ใช่คนออกมา
ชมกันแต่ถาม พุทธคุณทรงปลา พอจะทราบไหมครับ
ก็ตัวปลาเนี้ยก็คือเหมือนอะไรอ่ะ ไม่ไม่จนตอกอ่ะ
อื
อื
ม
ม
อ่าว่ายได้ใช่ไหม
ใช่
สามารถสามารถหาทางออกไปได้ตลอดอ่า
อ่าใช่ไหม
ปฏิภาณไหวพริบอ่าในการดำเนินชีวิตในการทำมาหากิน
ใช่ ใช่ ใช่ไม่จนตอกอะ
อ่า
เก๋ดีมากนะครับ
ไม่
บอกเลยนะ
ใช่
พิมพ์หลวงปู่ดาทั้งห้าพิมพ์เก๊ดีมาก
ครับผม
โปรดระวังนะครับจะจะเช่าหาต้องระวัง
โปรดระวังโปรดระวังครับ
เช่าหาจากคนที่
พระอาจจะไม่ได้แพงมากแต่ว่า โปรดระวังแต่ว่าไม่แพงมากนี่ก็หลักหมื่นไหมเหรอ
หลักหมื่นหลักหมื่น
สวยๆก็หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาท
หลักหมื่นหมื่นกว่าบาท
อ่าเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ที่ที่ที่ไม่ค่อยเจอบ่อยแล้วเป็นพิมพ์ที่สวยพวกนี้ทำปีสองห้าสามหนึ่ง
ครับ
อ่า
ครับ
อ่า
ใช่
หลังจากหลวงปู่ดามาเยี่ยมตอนนั้นว่าหลวงปู่ดูไม่ไม่สบายหลวงปู่ดู
ครับผม
ครับผม
หลวงปู่ดาก็เลยมาเยี่ยม
ครับ
แล้วก็เอาแป้งมาให้หลวงปู่นะ
อืม
แล้วหลวง
หลวงปู่ก็โปะที่ศีรษะเลย
อ่าหลวงปู่หลวงรับแป้งจากหลวงปู่ดาเสร็จก็หันมาถามลูกศิษย์ว่า แป้งพระอรหันต์
ครับ
ครับ
เอาไว้ที่ไหนดีที่สุด
ครับ
ลูกศิษย์ยังไม่ทันตอบเลยท่านก็บอก
โปะอ่า
อืม
ก็เลยจะมีรูปคู่เดี๋ยวนะอินเสิร์ตรูปคู่ระหว่างหลวง
ครับ
ครับผม
ปู่ดากับหลวงปู่ให้ชม
นั่งสนทนากันแล้ว
ที่สำคัญพิมพ์นี้นี่คมชัด
อ่า นะ
ใช่ครับ
ไปต่อไปไปด้วย
นี
นี่
่
พิมพ์วัดศิวลี
เทพ แห่งโชคลาภ
ถูกต้องครับ
นะพระแห่งโชคลาภ
อืม ครับ
นะวันนี้คุณโบก็ค่อยมา
บท
นี่
บทสวดหลวงปู่ยังมีศิวลีเลยนะอ่
อ่าในมหาจักรพรรดิ
อ่
า
นะ
า
นะ
สีทิวลีจะมหาเทรัง
ครับผม
อ่านะ นี่อันนี้ถอดพิมพ์จากหลวงพ่อ
มะกรวย
ก็กล้วยครับ
อ่าหลวงพ่อกลวยแน่นะอันนี้แต่อันนี้เป็นถอดพิมพ์แบบ ศิวลีมีย่าม
มีย่ามใช่ครับ
มียา
อ่าแต่เขาถอดหลวงพ่อหลวงพ่อกลวยที่นิยมต้อง
ไม่มี
ไม่มี
ไม่
ยา
ย่ามอืม
ย่ามอ่า นี่อันนี้เป็นศิวลีมีย่ามหลวงปู่ดูนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับซึ่ง
ครับผม
แบบนี้ ค่อนข้างหายาก
หายาก
จะมีทั้งหมดสองพิมพ์อ่าเป็นพิมพ์แบบสี่เหลี่ยม
สองพิมพ์อ่า สี่เหลี่ยม
อ่ากับพิมพ์แบบรูปไข่
มีอีกพิมพ์หนึ่งแบบห้าเหลี่ยมใหญ่กว่าใหญ่
อันนั้นใหญ่
อันใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่านี้
อันนั้น
ใหญ่ใหญ่
อ่าถ้าพูดถึง
ไปแล้วมีลูกเคยเคยได้
เออ
ขนาดผู้ชาย
ไป เออมีเคยได้
เออ ครับแต่ขนาดห้อยคอก็จะเจอสองขนาดนี้
อ่าอันนั้นก็อันนั้นห้อยคอได้นะ
แต่ก็ใหญ่หน่อย
อ่าก็จะใหญ่หน่อยอันนั้นก็ถอดพวกกลวยหมดอ่ะ
ครับ ครับ
อ่า
ใช่
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ ถอดหลวงพ่อกลวยอันนี้ถอดพ่อกลวยไหม
อันนี้ก็น่าจะใช่นะแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ตัดปีกป่ะ
เนาะ อ๋อ
อืมไม่ได้ตัด
อ่าเนี่ย
ก็ทำเป็นสี่เหลี่ยม
นะ อย่างนี้อย่างนี้มูลค่าอะไรอย่างนี้มูลค่าอะไร
ก็หมื่นนะครับสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่ความสวย
สองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่ความสวยนะครับ
ใช่
อืม
จัดเป็นพิมพ์หายากนะ
แต่สองหมื่นกว่านี่มีแน่ๆครับมีแน่ๆใช่
เจอเกศาเยอะมากด้วย
ใช่
ใช่ไหมเจอเกศาหลวงปู่เยอะมาก
คนที่มีเนี่ยตังหวงแหนมากนะครับพิมพ์นี้
บางองค์ บางองค์มีพระธาตุด้วยนะครับ
โอ้โหผมเห็นหลายๆคนห้อยติดคอเลยนะ
อืม
เนี่ยแอบห้อยข้างหลังมั่งอะไรมั่ง
โอ้
คือห้อยไม่ให้ใครรู้อะ
ไม่ธรรมดา
นะ
ครับ
สำหรับ อี พี นี้เนาะ
ครับ
ก็ก็ได้กันหลายหลวงพ่อแล้วเหมือนกัน
หลายหลวงพ่อ
ใช่
แต่ยังเหลือนี่เพิ่งจะสองแถวเอง
เพิ่งจะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ
ของของที่มีอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
ตั้งใจมากนะครับผมพูดตรงๆว่าผมตั้งใจมาก
ใช่ ครับ
อยากจะเผยแผ่บารมีเพราะว่าก็คือได้รับคำปรึกษาจากหลวงพี่แหละ
ครับ
ครับผม
ว่าเอออันเนี้ยเขายังไม่ค่อยรู้จักกันอะไรยังไง
ครับ
ก็นิวก็ลองหาของนิวมีของไหมลองเอามาพูดมาเผยแผ่บารมีหลวงปู่
ให้คนอื่นเขาได้รู้จักกันลูกศิษย์ลูกหา
นะ ให้ดูอืมใช่
คนที่ศรัทธาไม่ว่าจะเป็นคนเริ่มต้นใหม่หรือคนที่รู้จักก็ให้เพิ่มพูนความรู้
ใช่ใช่
ใช่
ศรัทธาไปครับ
ใช่ใช่
เพราะบางพิมพ์เนี่ยก็อาจจะไม่มีหมุนเวียนในในในกลุ่มหรือว่าในโซเชียลต่างๆนะครับใช่ครับผม
ใช่ใช่ แต่ ก็ยังไงก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง
กด subscribe
New World Scare ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาต่อกัน อี พี หน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ